สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้าขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆแล้วคุณแม่บ้านปะกางเกงยีนนะคะ อันนี้น้าขวัญปะไปแล้วนะคะหนึ่งข้างนะ แต่ว่าน้าขวัญจะมาแนะนำวิธีการปะอีกข้างหนึ่งค่ะ ปะยังไงให้ไม่เห็นรอยเส้นด้ายของสีขาวนะคะ รอยเส้นด้ายอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปะปิดรอยสีขาวกันค่ะ เรานำผ้าที่เราเตรียมไว้เพื่อรองปะนะคะ ใส่ไปใต้ล่างเลยนะ พอรองผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเกลี่ยผ้ายีนด้านบนให้เรียบนะคะ ลักษณะนี้นะ เราเลือกสีของด้ายให้ใกล้เคียงกับสีของผ้ามากที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มปะรอบแรกกันเลยค่ะ รอบแรกเราจะใช้วิธีการปะห่างๆนะคะ เพื่อที่ให้เส้นด้ายที่เราปะรอบแรก ล็อกรอยขาดอะค่ะ ล็อกรอยเส้นด้ายสีขาวไม่ให้แยกออกจากกันนะ พอถ้ารอยขาดแยกออกจากกันนะคะ พอเวลาที่เราปะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอยปะจะไม่เรียบสวยนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปะล็อกไว้ก่อนค่ะ พอเราเย็บล็อกรอยขาดได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปะทับเส้นสีขาวกันเลยค่ะ เราใช้วิธีการปะแบบถี่ๆนะคะ ปะเพื่อที่จะทับเส้นสีขาวนะคะ ปะรอบนี้เราใช้วิธีเดินจักระยะสั้นๆนะคะ เพื่อที่ปะแค่เฉพาะรอยสีขาวนะ มือเราค่อยๆดึงผ้านะคะ ไม่ต้องดึงเยอะนะ เพราะว่าเราต้องการความถี่ของเส้นด้ายอะค่ะ เหมือนแบบเรากดย้ำๆอะค่ะ วิธีการปะแบบนี้ลูกค้าจะชอบนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะไม่ชอบให้เห็นด้ายสีขาวนะ ตัวนี้นะขวัญปะให้ลูกค้าอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ อันนี้นะขวัญมาแนะนำให้เนาะสำหรับเพื่อนๆและคุณแม่บ้านมือใหม่ที่เพิ่งหัดซ่อมผ้านะคะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาถามค่ะว่าเวลาปะผ้าแล้วทำไมด้ายชอบขาด น้าขวัญทำคลิปวิธีแก้ไขด้ายขาดไว้นะคะ ลองเปิดดูนะคะ ช่วยแก้ปัญหาได้นะ พอปะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะปะอีกรอบนึงนะคะ แต่ตอนนี้เราจะเดินจักรยาวหน่อยนะ เพื่อที่เราจะปะ ปิดรอบๆนะคะ รอยขาวๆรอบๆอะค่ะ รอบนี้เราจะเดินจักรยาวหน่อยนะคะ ไม่ต้องห่างมากแล้วก็ไม่ต้องถี่มากนะ เพราะว่าเราปะแค่ว่าให้ดูโดยรอบสวยงามนะคะ ตอนที่เรากำลังปะนี้นะคะ เราก็ใช้ขายกตีนผีขึ้นเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ตีนผีกดผ้าแน่นเกินไปนะ วิธีการปะกางเกงยีนมีหลายแบบนะคะ ในกรณีที่ขาดลักษณะนี้เราสามารถที่จะปะแบบตาข่ายก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่ที่เราจะตกลงกับลูกค้านะ แต่อันนี้ลูกค้าอยากให้น้าขวัญปะแบบนี้น้าขวัญก็ปะแบบนี้ให้ค่ะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาโดยรวมก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ สองข้างก็จะออกมาเหมือนกันนะ เราตัดผ้าด้านในออกค่ะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ รอยขาวของเส้นด้ายก็จะหายไปนะคะ เพราะว่าเราปะแบบละเอียดทับนะ ส่วนด้านในก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ คลิปนี้น้าขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะคะ อย่างไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้าขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้าขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้น้าขวัญสวัสดีค่ะ